เราก็ จบลีกกับ Line Rangers แล้วนะกับลีกเพชร1จริงๆถ้วยรางวัลผมมัน Master แหละนะแต่ว่า ผมไต่แต้มให้มันไป Master ไม่ทันนะเพราะว่าคนมันไต่แต้มมัน Master มันก็ขยับเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมไต่ไม่ทันนะ ตอนนั้นเล่นวาโลอยู่นะประมาณ3 ทุ่มนะเห็นมันเตือนแล้วแหละว่าผมตกเพชร1แต่ผมเล่นวาโลอยู่นะ ก็เลยไต่ไม่ทันจริงๆนะครับก็อดได้180บี้เลยได้แค่160นะ รับไปเลยอ้าม162นะคนเด้อ แล้วผมรับใน Android ด้วยไงประเด็นอะไม่ได้รับใน iOS อะ มีคนมาประเดิมก่อนเลยนะ8 ชั่วโมง อันนี้8 ชั่วโมงนี่คือ เพชร2เพชร3นะ เฮ้ย ทีมกลางมากทำไมชนะผมได้ นะ เรามาไต่แต้กันนะวันนี้เราไม่มีอะไรมากคอนเทนต์วันนี้เรามาไต่แต้กันแต่อันดับแรกเราไปเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับผม เอ้ยเราไปเปลี่ยนชื่อดีกว่าอันนี้ UID ผมนะครับใครที่อยากแอดเพื่อน นะครับแอดแล้วก็บอกได้นะเดี๋ยวผมก็จะรับทุกคนเลยนะครับรับทุกคนเลยนะครับ ชื่อก็ริบบอนเนี่ยแหละเดี๋ยวผมค่อยไปเปลี่ยนนะก็ผมหากิลด้วยนะใครที่ มีกิลที่แบบกดไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับแต่พร้อมตีกิลเอาตลอดอ่ะนั่นแหละผมยินดีเข้านะครับ วันนี้เราไม่มีอะไรมากเราไป ไต่แต้ม PVP อะไรพวกนี้ดีกว่านะ เราไปไต่ตรงไต่แต้มนะไม่มีอะไรเยอะนะครับ ทีนี้ก็ เกียร์ก็ถือว่าสุดอยู่นะแต่ตัวก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไป เราใช้ของไปเลย ทำให้ของทำให้ถูกใช้ เอ้ยสักครู่ ปึ๊บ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  นะเอาไป เอ้ยเราแพ้สูงนะครับเนี่ย อยู่เยอะที่สูงเยอะอ้าวเราตีได้นะ ทีมเราจะไม่กดของนะเพื่อแต้มที่เยอะขึ้นนะเราจะต้องรีบแตะไปเพชร1ให้ได้นะ ไอคนนี้เราก็ได้รับชัยชนะกันไปนะครับผม ได้กี่แต้มนะได้มา47แต้มนะ ขึ้นเพชรพอดีนะครับผม ไปเพชร3ต่อ เราขาดกี่แต้มตอนนี้เราต้องการ 2,000 2,100 ก็น่าจะขึ้นเพชร2นะวันนี้อันนี้มีอัพมืออัพแสงมีเพิ่มแร่1,200ตัว มีอันนี้ ไม่สวยเพิ่มแร่ไม่สวยโคนเราไม่สู้นะทีมผมแพ้ทางเพิ่มแร่นะครับเพราะนั้นใครมีเพิ่มแร่ผมไม่สู้เด็ดขาดนะ ทีมนี้นะครับ บอสไม่มีอัพมืดนะครับ แต่เขามีเพิ่มแร่นะเราไม่เล่นนะ คือต่อให้ทีมกากนะมีเพิ่มแร่ผมก็ไม่เล่นด้วยนะเพราะว่ามัน เพิ่มแร่มันน่าเกลียดจริงมันน่าเกลียดน่ากลัวมากนะครับ อันนี้ศักยภาพคือแน่นๆเลยนะท่านผู้ชม มีโคน มีตัดแร่ เพิ่มเมตาตัดแร่เพิ่มแร่นะเราไม่เล่นด้วยนะครับ อันนี้ก็มีเพิ่มแร่อีกนะ เดี๋ยวผมขอรีหาเจอก่อนนะ เราเจอแล้วทีม KJX นะครับซึ่ง คิดว่าทีมนี้ไม่น่าโหดอะไรมีเพิ่มแร่ก็จริงนะแต่ว่า ทีมไม่น่าโหดหรือเปล่า นะ มีกันบินมีไป ตีเลยดีกว่านะ เราไม่เอาออโต้นะ แล้วก็ไปเลยนะครับ เราก็ต้องรีบแบบว่าเรียกว่าไงรีบทำเกมนะเพราะว่าตอนนี้เขามีเพิ่มแร่นะถ้า เรากดเขาไม่ลงแล้วเขาได้เพิ่มแร่เนี่ยคือเราก็จบเลยนะครับผม แต่ดูเหมือนเขานั้นจะไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะเพราะว่าเขานั้นเสียตัวรัวๆเลยนะครับ นี่แล้วก็กดสลับกันไปนะ นี่นะอุ้ย เราก็แช่แข็งไป โอ้เราตัดแร่นะแต่ไม่เป็นไรเพราะเขาจะแตกกันนะครับนี่ป้อมเขาแตกไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ บอลช้างผมมันไม่มีความสามารถโคลน นะครับมันเลยเป็นข้อเสียของผมอยู่นะ ถ้ามันมีความสามารถโคลนเนี่ยคือผมจะสุดกว่านี้นะ ทีมนี้เล่นเมตาเพิ่มแร่เหรอไม่เอาโคลนเหรอเล่นตัวบินด้วยมี3แข่งด้วยโอ้โห ถือว่าน่ากลัวแต่เราไม่พยองนะเราไปใช้ทีมกันบินก่อนนะครับ เราไม่กลัวนะ อาจจะแพ้ก็ได้นะครับจะไปรู้นะ เราก็ต้องนี่หน่อยนะครับ พอเราเริ่มปล่อยตัวลึกแล้วก็น่าจะชิลแล้วนะครับเพราะตัวเขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าตัวบิน ไม่ทันนะป้อมเขาแตกก่อนนะ โอเคก็ถือว่ายังราบรื่นอยู่นะยังไม่เจออุปสรรคอะไรนะครับวันนี้เราก็มาตี PVP ชิวๆไปนะครับ เหลือ2ขนนกนะคาดว่าไม่น่าขึ้นได้นะ อีก2รอบไม่น่าขึ้นเพชร2ได้นะครับ แต่เดี๋ยวก็คงมีคนมาตีเราแพ้รัวๆนั่นแหละนะครับทีมนี้มีอัพมืดนะ มีอัพแสงนะ มีอัพน้ำด้วยป่ะนี้เอาไม่ใช่อัพไม้ มีกินโดนจริงๆแล้วผมไม่กลัวสตันนะแต่แค่กลัวเพิ่มแร่อะทีมนี้อัพแสงมาเขาเยอะเกินไปเราไม่สู้นะครับเราสู้อัพแสงไม่ไหว ทีมนี้ ไม่ได้อะไรมากแต่ถือว่าโหดเราไม่เอาดีกว่านะ ทีมนี้มีเพิ่มมีอัพแสงอัพแสงมีโคน ครบเมตานะ เราไม่เอาดีกว่า อันนี้ไม่มีบอสมืด แต่มีใบ skill นะ แต่มีใบ skill มีบินดุบินดุผมไม่กลัวอยู่แล้วนะ แต่เขามีอัพ เราไม่เอาดีกว่าไม่สู้ด้วยนะครับ เราจะหาคนที่โอกาส เราหาคนที่เรามีโอกาสชนะเยอะที่สุดนะเราจะไม่เอาแบบว่าชนะเล็กน้อยเราไม่เอานะมันเสี่ยงไปนะ ผมเน้นแน่นอนมัน แม่นยำนะครับ คนนี้คนเดิมหรือเปล่านะคือคุ้นเหมือนคนเดิม น่าจะใช่นะครับ เกียร์ไม่ค่อยสุดแต่ก็ไม่ได้หนักแร่เลยนะครับ ปล่อยตัวไวปล่อยตัวลื่นนะเราไม่สู้ดีกว่านะ ทีมนี้มีอัพมีไอ้นี่ไหมหนักแร่ไหม อัพโอ้โห แต่เกียร์เขาไม่สุดนะแต่ว่าเพิ่มแร่นี่คือ จุกๆเลยเอาไอ้เหี้ยแต่ผมเผลอเปิด auto ไปแล้วผู้ชม ยังดีแล้วติดเพิ่มเลยเฮ้ยระบอดโหดมาก เริ่มมากดตอนแรกเลย โอ้โห แล้วตัวบิน เขาเจาะบ้านผมได้ไหม แล้วตัวบิน เขา ตัวบินเขาว่าไงครับตัวบินเขา แล้วกดภาคพื้นเขาให้ตายนะ ถ้าภาคพื้นเขาตายเนี่ยเราก็สบายนะ แต่เวรกรรมคอมผมเริ่มไม่ไหวเดี๋ยวท่านผู้ชม อ้าวบ้านเขาแตกก่อนนะ ถือว่าได้แรกก็เสี่ยงว่าจะแพ้หรือเปล่านะแต่ ชนะได้ก็ยังดีนะ อาจจะเสียของเยอะหน่อยนะโอ้ไม่น่าขึ้นเพจ2ได้ในคลิปนี้นะ แต่ตอนมืดเราค่อยมาทำคลิปต่อไงเป็น part 2เงี้ยท่านผู้ชมคิดว่าไง ตี PVP สู่ master season 1อะไรเงี้ยท่านผู้ชมคิดว่าไงครับสอบถามท่านผู้ชมนะเผื่อท่านผู้ชม คิดว่ามันดูน่าสนใจนะจะได้ทำ โอ้มีอัพใส่มีอัพมงอัพมืด มีเพิ่มแร่เราไม่สู้นะ เราจะพยายามไม่สู้กับทีมที่มีอัพนะต่อให้เราจะดูเหนือกว่านะครับ อันนี้อาจจะสีม่วงแต่ว่าดูถูกไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเกียร์เขาก็ สุดอยู่นะ ถึงจะเป็นเกียร์ฟรีนะแต่ว่าบอสอะ ไปเราตีดีกว่าเอ๊ะ เมื่อกี้เขามีตัวบินหรือเปล่าท่านผู้ชม ไม่มีตัวบินนะแต่ว่ามีตัดแร่อยู่นะ เกมจะเหลี่ยมผมซะแล้วนะท่านผู้ชม นี่นะ แต่เราดูไม่ค่อยดีนะเหมือนเราจะตายนะ เราจะปล่อยตัวไม่ค่อยออกไม่ค่อยตัวไม่ค่อยเดินเลยโอ้โหแล้วเพิ่มแร่โคตรหนัก นะเรากดเข้าไป นะเราเติม damage ตายนะครับ ก็เกือบอยู่ตอนแรกก็เลยไวกี้เขามาไวมากนะท่านผู้ชม พุ่งแป๊บเดียวมาหน้าบ้านนะ ก็ตอนนี้ชนะ5ตาติดเลยนะท่านผู้ชม นะสวัสดีก็ต้อง คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมัน ตอนนี้มันยังไม่มีให้น่าทำแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยอยากให้ผมรีวิวใครใน6ใน10ตัวเนี้ยนะครับให้บอกมาได้นะบอกมาได้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับแต่ว่าบาวช้างผมเนี่ยมันยังไม่ได้นะมันยังไม่ได้ สร้างร่างโคลนนะ แต่ว่าพวกนี้ก็มีสร้างร่างโคลนหมดเลยนะครับใครที่อยากให้ผมรีวิวตัวไหนอ่ะนะครับบอกได้นะผมทำคลิปรีวิวให้แน่นอนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่มารับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ